สวัสดีครับ ขณะนี้เรากำลังผสมปูนนะครับ เพื่อจะทำบล็อกลายโชว์นะครับ อิฐลายโชว์ ใช้อัตราส่วนของปูนนะครับ สองต่อหนึ่งนะครับ ก็คือใช้ทรายละเอียด สอง ส่วน แล้วก็ปูน ปูนปอร์ตแลนด์นะครับ หนึ่ง ส่วน โดย โดยผสมเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็จะมาเอาใส่พิมพ์บล็อกนะครับ พิมพ์นะครับ ซึ่งเราสั่งมานะครับ พิมพ์เนี่ย ก่อนจะ ก่อนจะใส่นะครับ เราก็ต้องทำผสมน้ำให้ความชื้นได้หมาดพอดีนะครับ เสร็จแล้วก็มาตำตำทุบๆนะครับ ขัดหน้าให้เนียนนะครับ กลับหน้านะครับ กลับหน้า
เอาตะแกรงให้จบ
อยู่นี้ตอนนี้อยู่ในขั้นตอนของการแกะพิมพ์ออกนะครับ เราก็ดึง บล็อกตัวในออกซะก่อนนะครับ ในการตำต้องตำให้แน่นนะครับ ตำให้แน่น อันนี้เป็นการประหยัดนะครับ ถ้าเราจะทำรั้วนะครับ ก็สามารถสั่งพิมพ์มาทำเองนะครับ แล้วก็ค่อยๆทำไปนะครับ ทำรั้วได้นะครับ นี่ก็แกะออกมาเรียบร้อยนะครับ สวยงามมากๆครับ